หญิงม่ายผู้หนึ่งอายุอานามราวห้าสิบปีเศษชื่อว่านางแย้ม ถึงแม้ว่านางแย้มนั้นจะมีอายุเข้าสู่วัยกลางคนแล้วแต่ใบหน้าก็ยังคงงดงามเต่งตึงและดูมีน้ำมีนวล นางมีลูกชายและลูกสาวสองคน ส่วนสามีนั้นได้ตายจากไปนานแล้วเพราะอาการเจ็บป่วย แม้นางแย้มจะพยายามหาหนทางรักษาสามีของตนอยู่หลายทางก็ไม่หายจนชาวบ้านในหมู่บ้านต่างพากันพูดว่า บางทีอาการเจ็บป่วยของชายผู้นี้อาจจะมาจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็เป็นได้ แม้แต่ในตอนนี้ก็ยังมีชาวบ้านพากันพูดถึงเรื่องนี้อยู่ เสียดายลุงมิ่งหนักหนา ทั้งขยันทั้งมีน้ำใจ เงินทองที่หามาได้ก็คงจะทำให้ทั้งเมียและลูกได้สบายกันไปทั้งชาติเลยทีเดียว แต่ถ้าป้าแย้มีผัวใหม่ก็ไม่แน่นะแก จริงเช่นนั้น ไม่น่าตายเลย ว่าแต่แกคิดว่าป้าแย้มจะมีผัวใหม่หรือเปล่า ไม่รู้สิแต่ดูท่าทางของแกแล้ว ก็ไม่เห็นว่าแกจะสนใจใครเลยนะ แต่ก็ดีแล้วละ จะได้ทำหน้าที่ของคนเป็นแม่ได้อย่างเต็มที่ ตอนนี้ลูกชายลูกสาวก็กำลังโตด้วยนี่ ตอนนั้นถึงแม้ว่าจะมีข้อสงสัยอยู่หลายอย่างแต่ก็คงจะหนีไม่พ้นความจริงที่ว่าผัวของหญิงม่ายคนนี้ได้ตายจากไปก่อนวัยอันควรจนเป็นที่น่าสงสัยอย่างยิ่งซึ่งชาวบ้านหลายคนต่างก็ลงความเห็นกันว่าอาจจะเป็นเพราะลุงมิ่งนั้นทำงานหนักทั้งปีทั้งชาติแทบจะไม่ได้พักเลยก็เป็นได้ แล้วงานในไร่ ใครจะเป็นคนดูล่ะแม่พ่อก็ไม่อยู่แล้ว ลูกชายของหญิงม่ายซึ่งอยู่ในวัยกำลังเติบโตได้เอ่ยถามขณะนั้นเองลูกสาวคนโตก็เดินเข้ามาในบ้านพร้อมสะพายถุงกระสอบที่ด้านในมีข้าวโพดเปลือกสีเขียวเข้มอยู่เต็มถุง พวกเราก็ช่วยกันทำสิถ้ามันหนักหนาเกินกำลังค่อยว่าจ้างคนอื่นเขาเอา นางแย้มตอบลูกชายก่อนจะเดินไปช่วยลูกสาวเอาข้าวโพดออกจากถุงกระสอบนั้น ลูกชายมองตาขวางพลางขมวดคิ้วอย่างขุ่นเคืองเพราะเขาไม่ถูกใจในคำตอบของผู้เป็นแม่เลยนั่นเอง ข้าวโพดสามฝักนี้ฉันขอเอาไปย่างกินนะแม่กลิ่นมันหอมดีฉันชอบ ลูกสาวเอ่ยปากขอนางแย้มผู้เป็นแม่นางก็พยักหน้าพร้อมกับยิ้มให้เป็นเชิงบอกว่าตามใจลูก แม่ ที่แม่บอกว่าเราต้องช่วยกันฉันคงทำไม่ได้หรอกนะ แดดร้อนจะตาย ข้าวโพดมันยังคันอีกต่างหาก ถ้าแม่กับพี่เตือนใจอยากทำก็ทำเอาเองเถอะ คิดในใจอยู่ตั้งนานในที่สุดเขาก็กล้าที่จะพูดมันออกมาเสียที ไม่ชอบก็ต้องทำนะบุญลือ พ่อเขาอุตส่าห์สร้างไว้ให้พวกเราขนาดนี้แล้ว เราก็ควรจะช่วยกันรักษาเอาไว้สิ ชายหนุ่มในวัยสิบเจ็ดปีถอนหายใจอย่างหมดหวังก่อนที่พี่สาวที่อายุห่างกันเพียงไม่กี่ปีจะหัวเราะออกมาทำให้เขานั้นขุ่นเคืองหนักเข้าไปอีก อันตัวของบุญลือลูกชายคนเล็กนั้นไม่ค่อยชอบที่จะทำงานเขามักจะอ้างเสมอว่าพ่อทิ้งเงินทองและทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้ตั้งมากมายทำไมจะต้องทำงานหนักอีก นางแย้มก็พยายามอธิบายว่า ทุกอย่างมันไม่แน่นอนหรอกลูกเอ้ย วันนี้มีมากแต่เรื่องของวันพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งมันก็เป็นอย่างที่แม่ของเขาพูดเพราะในแต่ละวันจะมีชายหนุ่มมากหน้าหลายตาเข้ามาหว่านล้อมเพื่อให้แม่ของเขาใจอ่อนและสาเหตุที่พวกชายหนุ่มยอมทำอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าต้องการสมบัติจากแม่ของเขานั่นเองแต่แม่ของเขาก็ไม่ได้สนใจใครเลยสักคนถึงตัวเธอจะยังสวยอยู่ก็ตาม ฉันดีใจนะจ๊ะที่แม่ไม่ยอมเอาใครมาแทนที่พ่อของเรา เรื่องนี้ฉันเห็นด้วยกับพี่เตือนใจนะ คนพวกนั้นที่พยายามเข้าหาแม่ไม่เห็นจะดูจริงใจสักคน อย่างคนล่าสุดก็ขอมาอยู่กับเราเฉยเลย ก็เพราะแม่รู้นั่นแหละแม่ถึงไม่สนใจใครไง สามแม่ลูกใช้ชีวิตกันอย่างสุขสบายแม้ว่าจะต้องทำงานหนักต่อจากคนที่เป็นสามีและพ่อได้ทิ้งเอาไว้แต่ทั้งหมดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรยกเว้นก็แต่บุญลือเท่านั้นที่ชอบทำตัวขี้เกียจกว่าจะไปทำงานช่วยแม่กับพี่สาวได้ต้องถูกบ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกจึงจะยอมไป เบื่อเป็นบ้าเลยแทนที่จะได้ไปเที่ยวเตร่เหมือนคนอื่นๆแล้วเธอจะไปทุกวันเลยหรือไง พี่สาวถามเป็นเชิงบ่นซึ่งทำให้น้องชายของเธอก็ถึงกับเถียงไม่ออกและจำต้องยอมออกไปทำงานในไร่ด้วย ต่อมาได้มีชายคนหนึ่งชื่อนายจำเริญพยายามเข้ามาเกาะแก่นางแย้มแต่ก็เป็นไปได้ยากเพราะว่ามีลูกๆของเธอคอยกันท่าอยู่ อีกทั้งนางแย้มก็เอาแต่สนใจงานในไร่ นายจำเริญสามารถคุยด้วยได้เพียงไม่กี่คำเอง แต่ถึงแม้จะมีอุปสรรคหลายอย่างแต่มันก็ไม่สามารถทำให้นายจำเริญล้มเลิกความพยายามของตนเลยแม้แต่น้อยเขาพยายามตามเที่ยวไล่เที่ยวขื่อหญิงม่ายอยู่ทุกวัน พี่แย้ม วันนี้เราไปหาซื้อของในตลาดด้วยกันไหม วันนี้วันเสาร์คิดว่าน่าจะมีตลาดนัดอยู่ จะชวนแม่จะไปตลาดทั้งทีเตรียมเงินมาด้วยหรือเปล่าล่ะ นายจำเริญถึงกับชะงักและหน้าถอดสีขึ้นมาในทันทีหลังจากที่ได้ยินคำถามจากปากของเตือนใจก่อนที่เขาจะยิ้มเจือนๆแล้วก็ตอบออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ไม่เห็นจะต้องเอ่ยแซวกันอย่างนี้เลย ฉันยังเป็นคนขี้อายอยู่ด้วย ไม่ได้แซวนะแค่ถามเฉยๆเพราะถ้าไม่ได้เอาเงินมาแม่ก็คงจะไปด้วยไม่ได้ใช่ไหมแม่ นายจำเริญหันไปมองนางแย้มพร้อมทั้งภาวนาในใจว่าขอให้นางแย้มปฏิเสธความคิดเห็นของลูกสาวทว่ามันก็ไม่ได้เป็นดังที่เขาคิด ฉันคงจะไปกับเธอไม่ได้หรอก ถึงไปฉันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอยู่ดี ลองไปชวนคนอื่นก็แล้วกันนะ เมื่อได้ยินคำตอบที่ไม่ตรงกับใจต้องการ นายจำเริญก็ทำทีเป็นยิ้มและพยักหน้าตอบรับอย่างเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันไปคนเดียวก็ได้ ยังไงก็ขอตัวก่อนนะ พี่แย้ม พูดจบแล้วก็พาร่างกายของตนลุกขึ้น ก่อนจะเดินออกไปจากบ้านของนางแย้มด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง ฉันว่า นายจำเริญคนนี้ต้องมาหาแม่เพราะแผนการบางอย่างแน่เลย เตือนใจ คิดมากไปแล้วลูก มาเถอะเรารีบเข้าบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า นายจำเริญเดินมาถึงบ้านของตนโดยที่ไม่ยอมทักทายใครเลย ส่วนตลาดนั้นก็ไม่ได้ไป เพราะถึงไปก็คงไม่มีเงินซื้ออะไรอยู่แล้ว และที่ไปชวนนางแย้มนั้นก็เพื่อให้เธอเป็นคนช่วยจ่ายให้ แต่สุดท้ายก็ต้องมาเสียแผน เพราะลูกสาวนางแย้มเสียได้ ส่วนแม่กับน้องชายที่เห็นว่าเขาเดินเข้ามาตัวเปล่า ก็เดินเข้าไปสอบถาม พี่ ทำไมในมือพี่ไม่มีอะไรถือติดมาเลยล่ะ ไหนว่าจะให้แม่ม่ายแก่คนนั้นซื้อให้ยังไงล่ะ ก็นั่นนะสิ นี่แม่คิดว่าจะได้กินของดีๆแล้วนะวันนี้นะ ในความเป็นจริงแล้วสามแม่ลูกนี้มีความเกียจคร้านเป็นเลิศ แม่ก็ไม่รู้จักสั่งสอนลูกว่าอะไรดีไม่ดี อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ ดีหน่อยที่ไม่ชวนลูกไปปล้นฆ่าเขา หรือไม่ก็ไปนั่งขอทานทั้งที่ร่างกายยังครบทุกส่วน พวกเขาใช้ชีวิตจากการหลอกลวงผู้อื่นให้หลงกล เพื่อให้พวกตนได้ประโยชน์ให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้เท่านั้น วันนี้ก็กินน้ำพริกไปก่อนก็แล้วกัน เพราะนางแม่ม่ายนั่นมันไม่ยอมไปกับฉัน อีกแล้วหรือ บ้าจริง ทำไมถึงได้ยากเย็นนักวะ แม่ของนายจำรัดสบถด่าออกมาเพราะความรู้สึกเสียดาย และแอบโมโหอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ส่วนลูกชายคนเล็กก็รีบเสนอความคิดว่า แต่มันจะยากขนาดนี้ฉันว่าเราเปลี่ยนเป้าหมายเถอะ ฉันไม่อยากเสียเวลา ไม่ ยังไงพี่ก็ต้องทำให้สมบัติของสามคนแม่ลูกนั่นมาเป็นของเราให้ได้ พี่ชายอย่างนายจำเริญตอบน้องชายของตนด้วยท่าทีที่จริงจัง ซึ่งแม่ของเขาก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งเสนอตัวว่าจะช่วยเสริมอีกแรง เพื่อให้นางแย้มนั้นยอมใจอ่อนให้ลูกชายของตน ไม่กี่วันต่อมา แม่ของนายจำเริญก็แซงเดินเข้ามาทักทายภายในบ้าน แต่ตอนนั้นเหมือนว่านางแย้มจะไม่อยู่บ้าน เธอเข้าไปทำงานในไร่พร้อมกับลูกสาวของตน แต่เพราะความไม่รู้ของแม่นายจำเริญ นางไม่เคยเห็นหน้าค่าตานางแย้มมาก่อนเลย จึงทำให้คนที่ถูกคุยด้วย คือญาติของนางแย้มที่มาเยี่ยมบ้าน วันก่อนแม่แย้มไม่ยอมไปเที่ยวตลาดกับเจ้าจำเริญลูกชายของฉัน แม่แย้มรู้หรือเปล่า ว่าลูกชายของฉันนั้นรู้สึกเสียใจมากเลยนะ เจ้าจำเริญลูกชายของพี่สาวอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ทำไมถึงได้มารักมาชอบคนอายุรุ่นราวคราวแม่ได้ ถ้าให้เดาก็คงจะยังไม่ถึงสามสิบปีหรอกมั้ง ยังไม่ถึงหรอกจ้าแม่แย้ม แต่แหม ถ้าเจอคนรักที่ถูกใจแล้ว อายุเท่าไหร่ต่างกันแค่ไหนมันไม่ใช่ปัญหาหรอก อยู่ที่ใจมากกว่า ญาติญาติของนางแย้มต่างพากันมองแม่ของนายจำเริญด้วยความรู้สึกขบขัน ครั้นจะบอกว่าตนนั้นไม่ใช่นางแย้ม ก็กลัวว่าอีกฝ่ายจะเสียหน้า จึงได้เก็บเอาไว้ไม่พูดออกไป จนกระทั่งแม่ของนายจำเริญนั้นขอตัวกลับไปบ้านแล้ว จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นางแย้มกำลังเดินออกมาจากวัด พร้อมกับบุญลือลูกชายของเธอ นายจำเริญก็ได้ชวนแม่ของเขาเข้าไปทักทาย และในตอนนี้เองที่แม่ของนายจำเริญรู้ความจริงว่า วันก่อนนั้นคนที่นางไปพูดคุยและเจรจาด้วย ไม่ใช่นางแย้ม แม่ของนายจำเริญรู้สึกเจ็บใจขึ้นมาในทันที ว่าทำไมต้องมาหลอกลวงกันด้วย ปล่อยให้นางเป็นตัวตลกที่น่าอับอายอยู่ได้ตั้งนาน ก็คิดอยู่แล้วว่าพี่แย้มต้องมาที่นี่ เพราะไปหาที่บ้านแล้วไม่มีใครอยู่เลย พอตามมาก็เจอจริงๆซะด้วย ทำไมถึงต้องตามแม่ไปทุกที่ด้วยเล่า จะเจอแม่ให้ได้ทุกวันเลยหรือยังไง ลูกชายของนางแย้มถามและพูดออกไปโดยไม่คำนึงเลยว่าจะมีคนโกรธหรือไม่สบายใจหรือเปล่า เขาแค่รู้สึกว่าตนไม่ชอบแค่นั้น ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เป็นเช่นนั้นแหละ ฉันหวังว่าลูกชายอย่างเธอคงจะเข้าใจด้วยนะ ว่าควรทำอย่างไร ถ้าแม่ของเธออยากจะมีความสุขกับใครอีกสักคน บุญลือมองนายจำเริญด้วยสีหน้าที่เหนื่อยหน่าย ใจจริงก็อยากจะไล่ตะเพิดให้อีกฝ่ายไปซะให้พ้นๆ เพราะไม่ชอบเลยที่มาตามราวีแม่ของเขาอย่างนี้ ในตอนนั้นเองนายจำเริญก็ได้จับไปที่ชายเสื้อของนางแย้ม เมื่อลูกชายของเธอเห็นเข้าดังนั้นก็รีบปัดมือของนายจำเริญออก พร้อมทั้งพูดออกไปว่า ทำไมต้องมาแตะต้องเนื้อตัวแม่ของเขา นายจำเริญก็ยิ้มก่อนจะคลายมือที่กำลังกำอยู่ออก แล้วก็ตอบออกไปว่า ฉันแค่เอาแมลงออกจากเสื้อของพี่แย้มก็เท่านั้นเอง หลายวันผ่านไปนางแย้มก็เริ่มคุยกับนายจำเริญมากขึ้น หนักเข้าไปอีกก็คือ เธอยอมไปไหนมาไหนด้วย ลูกชายและลูกสาวก็นึกแปลกใจว่าทำไมแม่ของตนถึงเปลี่ยนไปได้ ลูกชายที่ไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ได้โวยวายขึ้นมา อย่ามางี่เง่ากับแม่นะบุญลือ ให้แม่มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้างไม่ได้เลยหรือ สองพี่น้องถึงกับพูดอะไรไม่ออกเมื่อได้ยินแม่ของตนพูดออกมาอย่างนั้น และเหมือนกับว่านางแย้มจะหลงนายจำเริญเข้าไปทุกที จนยอมเสียเงินซื้ออะไรต่างๆให้นายจำเริญ ทั้งที่นิสัยของเธอเป็นคนประหยัดมาก แต่พอนายจำเริญเอ่ยขอ เธอก็จะให้โดยไม่คิดให้เสียเวลา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สองพี่น้องรู้สึกไม่ชอบนายจำเริญและครอบครัวของเขามากขึ้นไปอีก พี่แย้ม ฉันอยากได้ที่ดินสักแปลงหนึ่งเอาไว้ทำมาหากิน แต่ฉันไม่มีเงินเลยฉันควรจะทำยังไงดี ไม่มีเงินก็ทำงานสิขยันเก็บเงินหน่อยเดี๋ยวก็พอซื้อเองนั่นแหละเรื่องแค่นี้ก็น่าจะคิดได้นะ อย่ามาพูดกับแขกของแม่อย่างนี้นะเตือนใจ ไม่เป็นไรนะจำเริญเดี๋ยวพี่จะซื้อให้เอง สิ่งที่ออกมาจากปากของนางแย้มนั้นช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆสำหรับลูกชายลูกสาวและญาติๆของนางแย้มในขณะนั้นน้องชายของนางแย้มที่ฟังอยู่ด้วยก็อดใจไม่ไหวจึงได้พูดกับพี่สาวของตนไปว่า ฉันว่าพี่ไม่ควรจะเอาเงินไปซื้อที่ดินให้ใครง่ายๆนะพี่แย้ม เพราะว่าเงินนั่นมันเป็นเงินที่พี่เคยหามาไว้เพื่อให้พี่และหลานๆได้ใช้กันเท่านั้นไม่ใช่หรือยังไง แต่นี่มันก็เงินของพี่เหมือนกันพี่จะให้ใครก็ได้พี่โตจนแก่ขนาดนี้แล้วพี่คิดเองได้ นางแย้มยืนกรานเสียงแข็งทำเอาน้องชายและลูกๆของเธอถึงกับต้องส่ายหน้าก่อนที่ลูกชายจะพูดออกไปว่า นี่แม่หลงไอ้แมงดาปีกทองตัวนี้มากจนลืมความเป็นตัวตนของแม่ไปเลยหรือ ไม่ว่าลูกหรือญาติญาติจะคอยห้ามปรามหรือตักเตือนอย่างไรนางแย้มก็ไม่สนใจคล้ายว่าเธอจะรับฟังแต่นายจำเริญเท่านั้น สิ่งที่เป็นอยู่นี้ทำให้สองพี่น้องรู้สึกเป็นห่วงว่าหากแม่ยังเป็นอยู่อย่างนี้ในวันข้างหน้าจะต้องมีปัญหาอย่างหนักเป็นแน่ แม่ไม่ฟังเราเลย หรือไอ้นั่นมันทำอะไรบางอย่างกับแม่ของเรา ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะไม่มีทางที่แม่จะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้แน่ แต่ว่าเราจะทำยังไงต่อไปดีพี่คิดออกหรือยัง นับวันนางแย้มก็หลงนายจำเริญมากขึ้นทุกทีจนถึงขนาดหอบเงินหอบทองไปประเคนให้ไม่สนใจแล้วว่าลูกจะอยู่กินอย่างไร ส่วนทางบ้านของนายจำเริญก็ได้อยู่กันอย่างสุขสบายแทน เวลาผ่านไปอีกเดือนเศษๆน้องชายของนางแย้มก็ได้มาคุยกับเตือนใจและบุญลือถึงเรื่องของนางแย้มว่าทำไมพี่สาวของตนถึงได้กลายเป็นคนอย่างนี้ไปได้เพราะตอนที่อยู่กับผัวเก่าจำได้ว่านางแย้มค่อนข้างประหยัดและออกจะตระหนี่ถี่เหนียวซะด้วยซ้ำ จู่ๆก็ให้เงินผู้ชายใช้ง่ายๆอย่างนี้ได้อย่างไร น้าว่าเรื่องนี้มันชักจะแปลกๆแต่ก็บอกไม่ถูกว่ามันแปลกยังไง รู้แค่ว่าพี่แย้มไม่น่าจะมีนิสัยหลงผู้ชายจะไม่ลืมหูลืมตาเช่นนี้ได้ ขณะนั้นตัวของนายบุญลือก็ถอนหายใจและพูดออกมา บางทีกิเลสตัณหาของแม่อาจจะผุดขึ้นมาในตอนแก่ก็เป็นได้ นี่แน่จะว่าแม่ทำไม เตือนใจดุน้องชายของเธอพร้อมกับใช้มือหยิกไปที่ต้นแขนของอีกฝ่ายก่อนที่น้าชายของทั้งสองจะต้องสั่งห้ามไม่ให้เถียงกัน แล้วเราจะทำยังไงกันดีต่อละนะ คืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปมีหวังหมดตัวแน่พวกเรา อุตส่าห์ดีใจคิดว่าพ่อทิ้งสมบัติเอาไว้ให้เยอะไม่ต้องทำงานซะอีก เออคนขี้เกียจอย่างเธอก็คงจะคิดอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ พี่เตือนใจพี่ว่าฉันอีกแล้วนะ สองพี่น้องคู่นี้มันยังไงกันทะเลาะกันอยู่ได้เพิ่งจะห้ามไปเองแท้ๆน้องชายของนางแย้มพูดออกมาพลางส่ายหน้าด้วยความเหนื่อยหน่ายก่อนที่ป้าแม้นจะเดินเข้ามาพอดี ป้าแม้นเป็นพี่สาวแท้ๆของผัวนางแย้มซึ่งเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเธอก็รู้สึกว่ามันผิดแปลกชอบกลแต่ถึงจะรู้สึกอย่างนั้นทว่าก็ไม่มีใครคิดออกว่าสาเหตุของมันมาจากอะไร แล้วป้าแม้นก็แสดงความคิดเห็นออกมาว่า หรือเราจะไปกราบขอพระอาจารย์ดีท่านเป็นพระที่มีญาณน่าจะช่วยอะไรพวกเราได้ พระที่วัดเรานี่นะเหรอจ๊ะ ป้าแม้นพยักหน้าหลังจากที่ได้ยินคำถามออกมาจากปากของหญิงสาวผู้ซึ่งเป็นหลานสาวแท้ๆก่อนที่ทั้งหมดจะช่วยกันวางแผนว่าจะทำอย่างไรต่อกันดี ช่วงสายของวันต่อมาเมื่อนางแย้มกลับเข้าบ้านมาหลังจากที่เอาเงินไปซื้ออะไรต่อมีอะไรให้นายจำเริญแล้วเตือนใจก็เริ่มออกอุบายเพื่อให้แม่ของเธอยอมไปที่วัดด้วย แม่ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเมื่อคืนก็ฝันแปลกๆแม่ช่วยไปวัดเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ แต่แม่ไม่ว่างนะเตือนใจยังไงก็ชวนน้องไปก็แล้วกัน แต่บุญลือมันไม่อยู่นี่แม่มันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่เช้าแล้วนะแม่ แม่ไปส่งฉันหน่อยนะฉันไม่อยากไปคนเดียว เตือนใจพยายามคะยั้นคะยอแม่ของเธอจนในที่สุดแม่ก็ยอมไปกับเธอเสียทีครั้นมาถึงวัดสองแม่ลูกก็ไปกราบไหว้พระอาจารย์ซึ่งพระท่านก็มองนางแย้มอย่างพิจารณาแล้วก็ให้นางแย้มเอาสายสิญจน์พันรอบหัวก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถาอะไรบางอย่างที่ยาวเหยียด ในใจของนางแย้มในตอนนั้นก็นึกสงสัยว่าทำไมพระอาจารย์ถึงต้องเอาสายสิญจน์มาวางไว้บนศีรษะของเธอด้วย จริงๆแล้วเธอแค่มาส่งลูกสาวไม่ใช่หรืออย่างไร และเมื่อเสร็จสิ้นแล้วพระอาจารย์ก็พรมน้ำมนต์ให้สองแม่ลูกพร้อมทั้งแนะนำว่าให้สวดมนต์และทำบุญทำทานให้มากๆโยมเตือนใจ ถ้ากลับไปแล้วฝากบอกโยมชิดให้มาหาอาตมาที่วัดด้วยนะ เจ้าค่ะเดี๋ยวฉันจะบอกน้าชิดให้ ขอบใจมากโยม เดินทางกลับบ้านกันดีๆล่ะ เตือนใจนำเรื่องมาบอกน้าชายของตนตามที่พระอาจารย์ได้ขอมาก่อนที่ทั้งหมดที่คุยกันเมื่อวานนี้จะพากันไปที่วัดเพื่อพบพระอาจารย์และเมื่อมาถึงแล้วพระท่านก็ไม่รอช้ารีบอธิบายความออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่า แม่ของโยมถูกคนทำของใส่นะโยมเตือนใจ โยมบุญลือ อะไรนะขอรับพี่แย้มนะหรือที่โดนของ น้องชายของนางแย้มเอ่ยถามขึ้นด้วยความตกใจซึ่งทุกคนก็รู้สึกไม่ต่างกันเลย พระท่านที่เห็นว่าทุกคนกำลังรู้สึกขวัญเสียอยู่นั้นท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อกี้อาตมาภาพได้สวดถอนขับไล่ไปแล้ว อาจจะพอช่วยได้บ้าง ระหว่างนี้ก็ให้เอาน้ำมนต์ไปให้โยมแย้มดื่มและอาบหน่อยนะ ผลจะได้ดีขึ้น แล้วพระอาจารย์รู้หรือเปล่าเจ้าคะ ว่าใครเป็นคนทำของใส่แม่ของฉัน อาตมาน่ะรู้อยู่แล้วละ แต่ว่าเรื่องนั้นโยมอย่าสนใจเลย ใครทำเดี๋ยวคนนั้นก็ได้รับคืนกลับไปเองนั่นแหละ ตัวเราแค่ทำดี แค่นั้นก็พอแล้วละ หลังจากที่ได้ฟังพระอาจารย์ท่านพูดจบแล้ว ทั้งป้าแม้น น้าชิด น้องชายของนางแย้ม และสองคนพี่น้องก็กราบลาท่าน ก่อนจะพากันเดินออกมาจากศาลาวัด พี่เตือนใจ พี่คิดว่าแม่ของเราจะกลับมาเป็นปกติไหม น้องชายหันมาพูดกับพี่สาวของตน ในขณะที่ทั้งสองกำลังมองแม่ของตน ที่กำลังนั่งตรงหน้าบ้านคนเดียว เตือนใจก็ได้แต่ถอนหายใจ เพราะไม่รู้ว่าจะตอบน้องชายตนเองว่าอย่างไรดี ไม่น่าเชื่อเลยว่าสมัยนี้ยังมีเรื่องการทำของใส่กันอยู่อีก แล้วแม่ของเราก็ดันมาเจอเรื่องนี้ซะด้วยสิ แต่ถ้าคนพวกนั้นไม่อยากได้สมบัติของพ่อ แม่ก็คงไม่ถูกทำของใส่หรอก ใช่ไหมล่ะ เตือนใจพยักหน้าให้กับความคิดของน้องชาย ในตอนนั้นเองที่นายจำเริญได้เดินเข้ามาหานางแย้ม และเหมือนว่ากำลังจะพูดคุยอะไรบางอย่างกับนางแย้มอยู่ บุญลือที่รู้สึกไม่อยากทนก็ได้เดินเข้าไปหาแม่ของตนในทันที ทำให้เขาได้ยินว่านายจำเริญกำลังออดอ้อนให้นางแย้มนั้นซื้อของให้เขาอยู่ บุญลือรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงกระชากร่างของนายจำเริญขึ้นมา ก่อนจะผลักอีกฝ่ายล้มลง โดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ไอเด็กเมื่อวานซืน เอ็งทำบ้าอะไรของเอ็งฮะ นายจำเริญหันมาตะคอกถาม พร้อมทั้งมองบุญลือด้วยสายตาอันโกรธเกรี้ยว ก็ทำอย่างที่เห็นนั่นแหละ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะ บุญลือพอได้แล้ว พี่บอกให้พอยังไงเล่า เตือนใจหันมาห้ามน้องชายของตน เพราะกลัวว่าเรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ น้องชายของเธอจึงต้องถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างอารมณ์เสีย ส่วนนายจำเริญก็ถือเอาจังหวะนี้ออดอ้อนนางแย้ม พยายามพูดยุแยงให้นางแย้มดุด่าและรังเกียจลูกของตน บุญลือมันยังเป็นเด็กไม่รู้ประสาปล่อยมันไปเถอะ ถือเสียว่าแล้วต่อกันก็แล้วกันนะ นายจำเริญถึงกับหันขวับมามองนางแย้มด้วยสายตาที่นึกประหลาดใจ ว่าทำไมนางแย้มถึงปกป้องลูกของตนอย่างนี้ ถึงแม้จะไม่ใช่โดยตรง แต่อย่างไรคำพูดที่ออกมาจากปากของนางแย้มมันเหมือนจะสื่อไปทางนั้นจริงๆ พี่จะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะพี่แย้ม ดูนิสัยลูกพี่สิทำเรากับเป็นนักเลงโต ป่าเถื่อนอย่างกับไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างนั้นแหละ เอ็งต่างหากที่ไม่ได้รับการสั่งสอน แม่เอ็งไม่เคยสั่งสอนหรือว่าอย่าเที่ยวมาขอนั่นขอนี่จากแม่คนอื่น หน้าไม่อาย บุญลือตอบกลับพลางชี้นิ้วไปที่หน้าของนายจำเริญอย่างไม่เกรงกลัวนั่นยิ่งทำให้นายจำเริญรู้สึกขุ่นเคืองใจมากขึ้นไปอีก พี่แย้ม ที่ฉันพูดกับพี่เมื่อครู่พี่อย่าลืมซะละฉันหวังว่าพี่จะทำให้ฉันได้อีกเหมือนเคยนะ ครั้นพูดจบแล้วนายจำเริญก็เดินออกไปจากบ้านของสามแม่ลูกด้วยความหงุดหงิดใจแต่ว่าถึงอย่างไรแล้วเขาก็ยังคงคิดว่านางแย้มนั้นจะต้องทำตามที่เขาร้องขออยู่ดี ครั้นมาถึงบ้านแม่และน้องชายของนายจำเริญก็เดินออกมาสอบถามว่ามีเรื่องอะไรถึงทำให้นายจำเริญทำสีหน้าไม่ดีอย่างนั้น ถ้าคราวนี้นางแย้มมันซื้อที่ดินแปลงนั้นให้เรา ข้ามั่นใจได้เลยว่าจะต้องมีคนนับหน้าถือตาเรามากขึ้นแน่ๆแม่ของนายจำเริญเอ่ยขึ้นพร้อมกับมองทอดไปไกลสุดลูกหูลูกตาดูท่าทีของครอบครัวนี้แล้วคล้ายว่าจะมีความคาดหวังสูงกับเรื่องที่ขอนางแย้มอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เวลาผ่านไปเจ็ดวันนางแย้มก็กลับมาเป็นแม่ที่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการถามหานายจำเริญเลยแม้แต่น้อยเมื่อเห็นว่าเป็นเช่นนั้นเตือนใจจึงชวนแม่ของตนไปที่วัดเพื่อขอน้ำมนต์มาอาบเพื่อให้สบายใจขึ้นอีกขั้นหนึ่ง แต่ในขณะที่นางแย้มมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆทางด้านนายจำเริญกลับทรุดตัวลงอย่างกระทันหัน โอ้ ปวดท้องเป็นบ้าเลยใครก็ได้ช่วยหน่อยเถอะฉันจะตายอยู่แล้ว เดี๋ยวให้น้องชายของเอ็งพาไปส่งโรงหมอนะจำเริญ เร็วเข้าลูกนายจำเริญนอนดิ้นทุรนทุรายสลับกับการใช้มือกดหน้าท้องของตนด้วยสีหน้าที่ดูเจ็บปวดเหลือทน ส่วนแม่ของเขาก็แทบจะทำอะไรไม่ถูกอยู่แล้ว และในตอนนั้นเองน้องชายของนายจำเริญก็ได้มองพี่ชายของตนพร้อมทั้งพูดเป็นเชิงออกความคิดเห็นว่า แม่ฉันว่าคนบ้านนั้นต้องแก้ของให้แม่มันแล้วแน่เลย ไม่อย่างนั้นพี่จำเริญคงไม่เป็นอย่างนี้หรอก หมายความว่ายังไง พวกนั้นมันรู้แล้วอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้พวกมันรู้ได้ยังไง คนเป็นแม่ก็เอ่ยถามออกมาความรู้สึกนั้นเหมือนกำลังกังวลเคล้ากับความเป็นห่วงลูกชายเพราะการที่ของย้อนเข้าตัวนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะหลีกเลี่ยงได้ง่ายๆถ้าหากว่าโดนเข้าให้แล้วก็มีสิทธิ์ถึงตายได้ในทันที ฉันก็ไม่รู้แต่ดูแล้วเหมือนมันน่าจะใช่เพราะจู่ๆพี่จำเริญก็มาเป็นอย่างนี้และนางแย้มนั่นก็ไม่ได้ทำตามที่พี่จำเริญขอด้วย อดได้ที่ดินแปลงนั้นเลย น้องชายบ่นออกมาอย่างหัวเสียขณะนั้นนายจำเริญก็พูดออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ช่วยตามหมอมาหน่อยเถอะฉันทรมานจะทนไม่ไหวอยู่แล้วเร็วเข้า ได้ยินดังนั้นน้องชายก็รีบไปตามหมอที่โรงหมอเล็กๆประจำหมู่บ้านซึ่งระหว่างทางนั้นเขาต้องวิ่งผ่านหน้าบ้านของนางแย้มพอดี เมื่อสามแม่ลูกเห็นท่าทีที่ดูเป็นกระวนกระวายของชายหนุ่มแล้วพวกเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าไอ้คนที่ทำของใส่แม่คงจะได้รับของย้อนกลับไปแล้วล่ะ เตือนใจหันไปพูดกับแม่ของเธอหลังจากที่มองตามหลังน้องชายของนายจำเริญอยู่ครู่หนึ่ง จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเลยลูก ถึงยังไงก็เถอะแม่ ฉันขอภาวนาให้มันเป็นอย่างที่พี่เตือนใจพูดเถอะ นางแย้มมองลูกชายของตนแล้วก็ถอนหายใจออกมาก่อนจะส่ายหน้าเบาๆด้วยความเหนื่อยหน่ายใจ ทางด้านครอบครัวของนายจำเริญเมื่อหมอมาถึงก็รีบดูอาการของนายจำเริญว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งตอนนั้นอาการของนายจำเริญก็แย่ลงมากแล้ว หมอเห็นแล้วก็ทำท่าส่ายหน้าอย่างหมดหวังก่อนที่เขาจะหันไปมองญาติคนป่วยอีกสองคนที่นั่งอยู่ด้วยพร้อมทั้งถามว่า เป็นมานานแล้วหรือยังทำไมถึงเพิ่งจะตามหมอมาจริงๆควรจะพาตัวไปส่งโรงหมอในทันทีเลยนะเป็นหนักถึงขั้นนี้แล้วหมอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะช่วยได้หรือเปล่า ยังไงก็ขอให้เตรียมใจเอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะ ทั้งแม่และน้องชายของนายจำเริญก็ถึงกับมองหน้ากันด้วยใบหน้าที่ถอดสีแต่ใจจริงก็รู้อยู่แล้วว่าหมอคนนี้คงจะช่วยไม่ได้เพราะที่นายจำเริญเป็นอยู่นี้มันเป็นเรื่องของคุณไสยแต่ที่ไปตามหมอมาตามที่นายจำเริญร้องขอนั้นก็เพราะไม่อยากขัดใจอีกอย่างชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆจะได้ไม่ต้องรู้เรื่องของพวกเขาไปมากกว่านี้ จ้า ฉันเข้าใจ แม่ของนายจำเริญตอบก่อนที่เธอและลูกชายจะถอยออกมาเพื่อให้หมอทำหน้าที่ของตนได้อย่างเต็มที่ ในตอนนั้นเองเพื่อนบ้านก็ได้เดินเข้ามาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่านายจำเริญเจ็บป่วยด้วยเพราะเหตุอะไรแม่ของนายจำเริญก็ถอนหายใจแซงตอบออกไปว่า นั่นแหละ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้หมอกำลังดูอยู่ ขอให้หมอรักษาได้ด้วยเถอะ อย่ากังวลไปเลยเดี๋ยวหมอก็คงจะช่วยได้เองนั่นแหละ คำปลอบใจของเพื่อนบ้านไม่ได้ทำให้แม่ของนายจำเริญรู้สึกดีขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย และแล้วในคืนนั้นเองนายจำเริญก็ได้เสียชีวิตลงโดยที่แม่และน้องชายของเขายังไม่ทันได้ดูใจเพราะว่าทั้งสองเผลอหลับไปเพราะความง่วงพอใกล้จะเช้าผู้เป็นแม่ก็เดินเข้าไปดูลูกชายคนโตที่อยู่ในมุ้งเห็นว่าเงียบดีแล้วก็เลยคิดว่าน่าจะดีขึ้น แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะทันทีที่จับไปที่ร่างของนายจำเริญกลับพบว่ามันเย็นเฉียบราวกับคนที่เสียชีวิตมาแล้วหลายชั่วโมงครานั้นแม่ก็ตกใจจนเผลอร้องเสียงหลงส่วนน้องชายของนายจำเริญที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ถึงกับต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงของแม่ตน อะไรกันแม่มีอะไรฉันตกใจหมดเลย จำเริญพี่เองมันสิ้นใจแล้วนะ หญิงวัยกลางคนหันไปพูดกับลูกชายอีกคนของตนที่กำลังเอาหัวโผล่เข้ามาในมุ้ง ซึ่งพอชายหนุ่มได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับหน้าซีดเลยทีเดียว รุ่งเช้าข่าวการเสียชีวิตของนายจำเริญก็รู้กันไปทั่ว ทางด้านครอบครัวของนางแย้มก็ทราบเรื่องนี้ด้วย ซึ่งนอกจากนางแย้มจะไม่สมน้ำหน้าหรือดีใจแล้ว เธอยังรู้สึกเวทนาอีกด้วย ทำกับคนอื่นไว้สุดท้ายก็เข้าตัวจนได้ อย่าไปว่าเขาเลยบุญลือ ทุกอย่างที่เขาทำกับเราหรืออะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นกับเขา ล้วนแต่เป็นเพราะกรรมทั้งสิ้น ให้อโหสิกรรมให้เขาเถอะ จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันอีก ลูกชายและลูกสาวก็พยักหน้ารับในสิ่งที่แม่ของพวกตนได้พูดออกมา และตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่ปล่อยให้กิเลสบังตา ตัณหาบังใจ มักจะทำให้เกิดการสูญเสีย ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายให้เพราะเหตุใด แต่ก็ยังไม่หยุดขอ สุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นกรรมเสียเอง